ช้าก่อนน้องๆ ก่อนที่จะไปดูคลิป พี่มีร้านขายรหัสเกม ROV มาแนะนำ Admintontp7 เพจนี้มีผู้ติดตามมากถึง 170,000 คน มีบริการรับซื้อและขายรหัสเกม ROV อย่างปลอดภัย ไม่โกง 100% ใครที่กำลังมองหา ID คุ้มๆ พร้อมเล่น rune ครบ rank คอน skin rare สวยๆ ต้องเพจนี้เลย ราคา ID เริ่มต้นเพียง 30 บาทเท่านั้น แนะนำเพจนี้เลย จะทิ้งลิงก์เพจไว้ใต้คลิปนะครับ ไปชมคลิปกัน แล้วถ้าใครนะครับกำลังมองหาร้านเติมคูปอง ROV ถูกๆ แนะนำร้านนี้เลยครับ Elastic Shop บริการดีเติมไว ราคาถูกกว่าเติมในเกมแน่นอน ใครสนใจเนี่ยเดี๋ยวผมแปะลิงก์เพจไว้ใต้คลิปนะครับ ฝากเพจนี้ไว้ด้วยนะครับ เอาเลยครับ สวัสดียามดึกทุกคนนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวกิจกรรมใหม่นะครับที่มีชื่อว่าร้านค้าพเนจรเริ่มต้นเพียง 1 คูปองนะครับ เปิดเหมาตู้นะครับเพื่อรับ skin ของอิกกี้หรือว่า skin ของ Demonic Creation เซเนียนี่นะครับ เพื่อเป็นการไม่รอช้า เราก็ดูเวลาของระยะเวลาของกิจกรรมกันเลยนะครับระยะเวลาของกิจกรรมนะครับจะเริ่มแต่วันนี้วันที่ 29 นะครับถึงวันที่ 3 กรกฎาคมนะครับก็ราวๆ 4 วันเลยนะครับ 4-5 วันเลยสำหรับกิจกรรมนี้นะครับเพื่อเป็นการไม่รอช้า เราก็ไปดูกันเลยนะครับ โดย skin นี้เนี่ยมันจะมีของรางวัลที่น่าสนใจนะครับก็คือ skin ของอิกกี้นะกับ skin ของอิลูเมียเนี่ยไม่ค่อยเท่าไหร่กับกาลี แต่ว่าที่น่าสนใจสุดก็คือ skin ของอิกกี้นะครับที่มาแต่ละรอบมันสังเกตเนี่ยราคาแพงๆทั้งนั้นเลยนะครับและครั้งนี้ก็ค่อนข้างที่จะแพงเลยนะถ้าถามว่าผมรู้ได้ไงนะครับก็กดที่อะไรเอ่ยนะครับมันจะมีบอกว่าในการสุ่มแต่ละครั้งใช้กี่คูปองนะครับ โอเคเรามาสรุปกันเลยนะครับ สมมติคุณต้องการ 1 skin ในนี้นะครับคุณต้องใช้ทั้งหมด 401 คูปอง ต้องการที่จะเหมาตู้นะครับต้องใช้ทั้งหมด 700 คูปองนั่นเองนะครับอันนี้ต้องขอบอกก่อนนะครับว่าของรางวัลที่มันออกนะครับบางทีคุณสุ่ม 1 ครั้ง คุณอาจจะได้ skin ของอิกกี้ไปเลยก็ได้นะครับแล้วแต่ดวงของคุณด้วยนะครับบางคุณสุ่มแค่ 100 คูปอง หรือว่า 200 คูปอง หรือว่า 300 คูปองเนี่ยอาจจะได้ skin ของอิกกี้ไปเลยก็ได้แล้วแต่ดวงของคุณด้วย แต่ถ้าใครโชคร้ายนะครับก็เหมาตู้นี่นะครับเรียกได้ว่ากดทีเผลอ โอ้โหแม่งเอ้ย ทีเผลออีกทีนึง นี่ไงแล้วผมได้ท่าเต้นไงแล้วทีเผลออีกรอบ ทีเผลออีกรอบ ไม่เผลอแล้วอันนี้บอกเฮ้ยกูรู้แล้วมึงจะมาทำอะไร <laughs> จบเลยนะประมาณนี้สำหรับกิจกรรมนี้นะฮะ แล้วก็อีกกิจกรรมนึงเป็นกิจกรรมกล่องอัญเชิญ skin limited นะครับสมมติคุณเปิดครบ100 กล่องนะครับจะได้แบบว่าตราอัญเชิญ skin ไปเลยนะถ้าถามว่าตราอัญเชิญหมายความว่ายังไงนะฮะอุ้ย เขาบอกว่า skin การันตีตราอัญเชิญ skin สุดปังใน 50 กล่องอ่ะไม่ใช่ 100 กล่องอ่ะสรุปยังไงกันแน่ นะครับการันตีเลือก1 skin การันตีกล่อง skin อ๋อคือกิจกรรมเนี้ยมันจะได้เป็น 2 อย่างนะครับอย่างแรกสมมติคุณเปิดครบ 50 กล่องเนี่ยคุณจะได้เป็นกล่อง คุณจะได้เป็นตราอัญเชิญ skin เลยนะครับสรุปมัน 50 หรือมัน100วะ หน้าปกบอก100ข้างในบอก50นะเพราะฉะนั้นเราต้องเชื่อรายละเอียดของกิจกรรมนะได้ความว่าสมมติคุณเปิดครบ50 กล่องนะครับจะได้ตราอัญเชิญ skin นี้ไปนะครับก็ราวๆ250 คูปองนะทุกคนก็ดูว่าคุ้มหรือเปล่านะสำหรับราคา250 คูปองตรงนี้นะฮะ โอเค ประมาณนี้สำหรับกิจกรรมนี้เรียกได้ว่าเปิด 250 คูปองนะครับ จะได้รับเลือกมันได้ตราอัญเชิญ skin นะครับ เลือก1 skin ในนี้ไปเลยนั่นเองนะครับ ถือว่าคุ้มอยู่นะสำหรับ 250 คูปองนะครับประมาณนี้สำหรับสองกิจกรรมนะทุกคนคิดเห็นยังไงกับกิจกรรมนี้นะก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้ว่าคุ้มหรือเปล่าน่าเติมหรือไม่นะครับก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่าใครดูคลิปเราจบกันบ้างนะครับ ไปดูกันเลย let's go ไปนะฮะตอนนี้ก็มาดูที่ช่องของ tenmaze กันเลยนะตอนนี้น้องอลิสเหมือนจะ ซึมๆนะผมก็ไม่เข้าใจว่าป่วยอะไรหรือเปล่าตอนนี้ก็เป็นห่วงอยู่นะครับตอนนี้ก็มาดูกันเลยว่าใครดูคลิปจบกันบ้างนะ สวัสดีคุณ เจนิสด้วยนะครับขอขำนี่นี่จะเอาอีกโฆษณาอีกละ <coughs> ขอขำนี่นี่จุ๊กจู เสียงเป็นไรวะ อ๋อมันก็เรียกว่ามันเป็นตอนนั้นคือตอนนี้ผมรีวิว skin ไวโอเลตใช่ปะตอนนั้นก็เรียกว่าเป็น inner นะสวัสดีคุณยอก็เซเว่นด้วยนะครับ28สุ่มได้ส่วนลด 50% ก็ยังคิดว่าแพงอยู่พี่รอดูรีวิวเอฟเฟกต์ skin ลืมไปเลยฮะเพราะว่าวันนี้ผมไปซื้อของเข้าห้องมานะก็เลยแบบว่าลืมเลยสวัสดีคุณบอลวัชรวิทย์ด้วยนะครับผมกดครั้งแรกได้ 30% นะครับดวงดีจัดเลยครับส่วนกล่อง skin เมทผมว่าขึ้นอยู่กับดวงจริงครับแต่ผมมองว่าถ้าอยากได้จริงของลดราคารอลดราคาดูครับเพราะ skin พวกนี้มาอยู่บ่อยๆใช่เลยครับสวัสดีคุณบอลวัชรวิทย์ด้วยนะครับ สวัสดีคุณ TR 3008เลยนะครับผมได้ 30% นะครับดวงโคตรกุดผมเอา300ไปซื้อปุ่มกด skin ultimate บัตรกับ IO ดีกว่า <laughs> คือเราจะไปซื้อปุ่มกดเฉยๆไม่ได้คือเราต้องมี skin ด้วยนะครับซึ่งเรียกได้ว่าแม่ง GM มันจะขายทุกอันนี้เลยนะครับสวัสดีคุณโจเซฟโจสตาร์นะครับ skin เดมาสวยดีนะครับแต่ว่าตัวมันอยู่ rank F นะฮะถ้าสำหรับดอยเซอร์ก็คงจะอยู่ rank F นะส่วนตัวผมคิดว่า pro player เนี่ยเขาก็หยิบมาเล่นกันเยอะนะเพราะว่าเอาไว้กดเลน นะครับพวก pro player เนี่ยเขาเห็นเรียวมาเนี่ยเป็นเรียกว่า ตัวแบบมีประโยชน์เลยนะครับเพราะว่าช่วงต้นเกมเนี่ยสามารถกดฮีโร่ได้หลายๆตัวเลยนะช่วงเช่นพวกฟอร์เรนก็ได้ฉีก็ได้ด้วยความที่ระยะมันไกลกว่านะครับแต่ว่า late game เนี่ยค่อนข้างที่จะเล่นยากนิดนึงเพราะว่ามันหาจังหวะเข้ายากนะครับตอนที่ผมเล่นเรียวมาเนี่ยผมก็ว่าต้นเกมเนี่ย กดพวกฟอร์เรนอะไรได้อยู่เลยนะครับแต่ว่าช่วง late game เนี่ยจะแบบว่า ต้องเล่นยากนิดหนึ่งแล้วนะครับสวัสดีคุณอาร์มเซียด้วยนะครับผมมาอยู่คอน30ดาวแล้ว เชี่ยโหด ตอนนี้ผมคอนอยู่ที่15ดาวแล้วนะครับก็ไม่ค่อยได้เล่นเลยสวัสดีคุณเซเรโดด้วยนะครับ ครับเท่ดี แค่นี้สวัสดีคุณพลด้วยนะครับพี่ได้ผมกดแล้วเหรอแล้วผมลืมเมนครับพี่เรียวมาลูกรัก 30% จบเลย GM การตลาดจัดตังหมดนะครับเอา skin คิวเลนไม่ได้เข้าไป 1,000 อีก500กับพี่ ไปสุ่มแย่งอีก 200-300นะครับได้ในรูปแต่โลภมากหมดเลย500แต่ก็ยังคุ้มครับโอ้คิวเลนมิราเคิลอ๋อที่เป็นอัญมณีใช่ปะ อีก500ไปสุ่มแย่งนะครับอีก 200-300ได้ในรูปโลภมากมายเลย500แต่ว่าสมมติได้ในรูปก็ถือว่าคุ้มอยู่นะคุณพลนะฮะ คุ้มมากเลยนะที่สุ่มดูนี่คือคุณพลไม่ธรรมดานะฝีมือใช้ได้เลยนะได้แต่ละ skin นี่ก็แพงๆทั้งนั้นนะครับสวัสดีคุณ ซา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 สามซาด้วยนะครับเม้น3ดูไม่จบดีเม้น3ดูไม่จบนะครับสวัสดีคุณ H New ด้วยนะครับ28สวัสดีครับสวัสดีคุณไม อะไรอะ ฮารุกี้ด้วยนะครับสวัสดีครับคุณฮารุกี้นะครับมาน้อยแต่มานะสวัสดีคุณคมกิจด้วยนะครับสวัสดีคุณอาโทเรียนะครับสวัสดีคุณชลทานนะครับที่เรียกว่ามากันทุกคลิปเลยนะครับสำหรับเหล่าลมพลคนนะครับวันนี้ไม่ค่อยมีอะไรจะเม้น <laughs> ล้อเล่นนะล้อเล่นนะโอเคเดี๋ยวเราไปดูอีกอย่างหนึ่งกันเลยโอเคครับและนี่ก็คือเพจของ TMC นะที่มีชื่อว่า Tengotti Shop นะถ้าใครอยากเติมเกมก็สามารถทักมาที่เพจของผมได้นะที่มีชื่อว่า Tengotti Shop นะหรือว่าอยากจะสนับสนุนกันนะครับก็ทักมาที่เพจนี้ได้ตอนนี้มี25ถูกใจแล้วก็ผู้ติดตามทั้งหมด72 คนนะไม่ต้องขอขอบคุณคุณพลนะครับที่เติมกับผมไป500ใช่ไหมวะเออใช่แล้วก็คุณพสินนะครับที่เพิ่มกับผมมา50 บาทนะครับสำหรับวันนี้นะครับที่ว่าเป็นการสนับสนุนผมจริงนั่นเองนะครับตอนนี้คุณพลก็มีชื่อในการสุ่มมาลพัสซีซั่นที่41 แล้วนะครับประมาณนี้แล้วถ้าใครอยากจะสมัครสมาชิกนะครับก็ไปที่หน้าโปรไฟล์ได้เลยนะไปสมัครสมาชิกได้นะครับเดือนละ50 บาทแต่ถ้าใครไม่สมัครไม่เป็นไรไม่ว่ากันเลยนะครับสำหรับใครที่ดูคลิปจบนะครับก็พิมพ์ว่า21นะครับแล้วก็วันนี้เนี่ยผมก็อยากจะรู้อายุของทุกคนนะครับที่ดู ช่องผมนะครับว่าอายุเท่าไหร่กันบ้างนะส่วนตัวผมอายุ22นะครับจะได้เรียกถูกว่าใครเป็นพี่ใครเป็นน้องเนาะโอเคนะครับผมก็จะได้เรียกสรรพนามถูกนะฮะสำหรับต้องขอตัวลาไปก่อนใครดูจบพิมพ์มาด้วยว่า21แล้วก็พิมพ์อายุของตัวเองมานะผมอายุ22วันนี้ต้องขอขอบคุณทุกคนอีกครั้งนะพี่ว่าคลิปจะยอดวิวเยอะยอดวิวน้อยยังไงทุกคนก็ตามดูทุกคลิปเลยนะครับเรียกได้ว่าเป็น พระคุณอุล้นพ้นมากๆเลยนะครับซึ่งต้องขอลาไปก่อนแล้วไว้เจอกันบันเพจเดฟ2นะครับเจอกันผมบ๊ายบาย